แกงหอยนะคะ คนเก็บผักอีเลิศไปไหนคะ
เลือดงงไหน
ไหน ผักอีเลิศ เรียกผักอีเลิศอยู่นี่ก็มี โอ้มูจักผักอีเลิศอีก นี่ไงคะผักอีเลิศ บักยาบูจักผักอีเลิศ นี่ผักอีเลิศเนี่ย เออ นี่นะคะผักอีเลิศใส่แกง เบิ่งแม่เฒ่าเอาลายบ่ เอาลายบ่แม่ สองกำพ่อบ่ซ้ำนะ แซะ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 น้ำ ตักน้ำใส่แบบแซะ ไป นี่ มันท่วมเลยมันล้างสะอาดมันไอ้เนี่ยอยู่ ตอนนี้ก็ กำลังปรุง หอยอย่างเมามันค่ะ อันนี้ใส่อะไรไปบ้างนะคะ
ย่างหากระใส่นั้น
ใส่อะไร
เนอะ เออมกกระเทียมลูก กูมัก
ตอนนี้ใส่อีหยังไปแล้วนี่ หอยนี่นะ
เออหาก
เนี่ย แกงหอยเนี่ย
ระใส่ข้าวเบื่อ
อ๋อ ใส่ข้าวเบือไปแล้ว
เป้งมันปูด้วยจ้า
ใส่ข้าวเบือไปแล้ว แล้วก็มีอีหยังใส่ พริกใส่ไปแล้วเนี่ย เห็นเม็ดพริก
ใส่แล้ว
ปลาร้า ต้องปลาร้าต้องดูด้วยนะว่า เจ้าจะใส่จักซ้อน
เฮ้ยเอาผ้ามา
แกะ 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 มันมีร่องแกะอยู่ เออ อยากแกะให้เรา
เฮ้ยมาย่าบ่เห็นหู
จะมีรอยปะปะปะอยู่ไหม นี่คือแกะขวดปลาร้า
เออพอดี จังนัวแกง
นั่นดีรอยปะบางอย่างเห็นรอยปะอีก นี่มันก็ได้ นี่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  เห็นบ่นี่ นี่นี่ มันหมดแล้วนะมันหมดพลาสติกนี่นี่เอาออก
เออเอาผ้าปาด
นี่นี่เห็นบ่รอยปะ นี่นี่ เออ มันสิหมุนง่าย เห็นบ่ เอ้ย มันคาพลาสติก
แล้วเอาปลาแดกมาใส่บาด
เอาปลาแดกใส่จักซ้อน ต้องมีปริมาณ
เกลือก็ใส่มาแล้ว
นะ ปริมาณเนี่ย เอาปริมาณเด้อ จักซ้อน เอาจักซ้อน มันเปิดแล้ว เอาตรงซ้อน จักซ้อน หนึ่ง เอาช้อนตวงนะคะ หนึ่งช้อนตวง ใหญ่ๆ แล้วก็รอให้มันเป็นเอียงค่ะ ตอนนี้แกงหอย ต่อไป แม่ครัว แม่ครัว ข้าวเบื่อใส่หรือยัง อ๋อ ตำแล้วใส่แล้ว ข้าวเบื่อกับหมากเผ็ดใส่แล้ว
ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ต่อนะคะ ตอนนี้กำลังรอหอยเดือดก่อนค่ะ สังเกตหอยเดือดมันก็จะมีเปลือกหอยง้าออกมา เปลือกหอยง้าออกมา อ้าว ทางนั้น เอาฉีก สังกะสีเด้อ <laughs> หลายแผ่นเด้อ
ยามเช้ามันแดดออก
ตอนเย็นเนี่ยค่ะ ตอนเย็น ปกติมันมีสะแนนได้ตรงนี้นะ หาจักยกไปใส่เบิด
ยกไปทางหน้าเบิด
อ๋อ หมกลูกกบ อันนี้คือลูกกบนะคะ
คึดอยาก
คึดอยาก คนนี้บอกว่าคึดอยาก จะล้างก่อน ล้างลูกกบก่อนนะคะ ซาวน้ำ
ย่าเอาหม้อน้อยมา
ต่อไปก็ให้เด็กยาเอาหม้อน้อยมา หม้อน้อย ของแมว เปลี่ยนน้ำค่ะ เปลี่ยนน้ำ ซอยเดียวแล้วนะ อยู่เฮือนบ่พากันซอยกันเฮ็ดซ้ำไม่รู้ <laughs> ค่ะ ก็ได้มาซอยอีกแล้วมั้ง
เอามาตั้งไว้นี่
ลง นี่เอาตั้งอะไรมาเนาะ
ตามมาคุก ห้าหน่วยยา ตามเพชรห้าหน่วย
ตำบักเผ็ด5 หน่วย
นี่เอาใส่เยอะใส่หลาย
หน่วย
ห้า เกินห้าไปได้
5 หน่วยเด้อเขาบอกตำบักเผ็ด5 หน่วย
เกินห้าได้ยาก หลายเนาะ
อันนี้ลูกมือนะคะ ช่วยตำบักพริก5 หน่วย อันนี้ก็นับนะคะนับเลขค่ะ
ห้อยชุกบ่ชุกสุย
ซุกก็1ใหม่ละ
โอ้ตั้งแต่เจ้าอยู่เฮือนบ่เบิ่งให้กูบ่นี่
เอาก็อยู่แต่เฮือนอ่ะ <laughs> 5 หน่วยค่ะ ตามจริง5 หน่วยตามแม่เฒ่าบอกเลยค่ะ ตำพริกให้ละเอียดนะคะ
เอาแหลกอยู่เว้ย
เอามุ้นหรือว่าเป็นแบบ พอละเอียด พอเป็นละเอียดนะเอ้ยเอ้ย
โอ้ยลูกเอ้ยสังกะสีนะ
เชี่ยเริ่มแรงครับ
มันดอนแล้วได้สังกะสี
<laughs> บอกแม่นยันสังกะสีตัด จะโผล่มาทางใด
ละ
นี้ ขนาดว่ามุ่นนะคะ
แล้ว แต่ว่าเสียงตรงแบบ
มุนมุน ภาษาอีสานเขาเรียกว่ามุนนะคะแต่คนกลางจะรู้หรือเปล่าว่ามุนแปลว่าอะไร
แปลว่าแหลก
แหลกละเอียดนะคะ แล้วก็เทจวก ใส่ อหย่างวะเทจวกใส่อหย่าง เนี่ยเขาเรียกเฮ็ดอหย่าง ฮะ
เอามีดเอาผ้ามา
ลูกออสเหรอ ลูกออสลูกกบ
ระวังเด้อโค
แล้วโผ เอาโผแล้วเปลี่ยนเป็นโผนะคะแบบนี้ เขาโดนโผ มาดูหอยต่อนะคะ ต้องสังเกตว่าเปลือกมันอ้าหรือยังนะคะ ถ้าเปลือกมันอ้ามันก็จะ
ถูกแล้วมันถูกแล้วเขาก็จะไปเลือดทิ่มใส่บาด
ถ้ามันสุกหอยเปลือกอ้าเสร็จแล้วก็เอาผักอีเลิศ
เอาไปเลือดทิ่มใส่
ทิ่มใส่เลย
แล้วบาด
หั่น
ผง
แล้วปรุง รสชาติไม่ต้องซิมเลยบอก ตามฝีมือเลยบอก
ทิ้งนะ
<laughs> ตามฝีมือเลย อันนี้คือต้องลงมือเองเลยนะคะเพราะว่า <laughs>
ทำกินเอง
ลูกไม่เลี้ยงเนี่ยทำเอง ลูกก็นอนอยู่ นอนรอ เด้อ หอยชุดแล้วก็ปงเด้อบัดนี้ ป่งเด้อค่ะ ไผฟังบ่รู้เรื่องก็คือภาษาอีสานเด้อปงค่ะ บัดมันสุกแล้วก็ปง ถ้าไผบ่รู้จักก็ สิแปลให้ก็ได้ ปงก็คือการยกหม้อออกจากเตานะคะ <laughs> หรือภาษาธรรมะก็คือปรงก็คือปล่อยวางปรง ลมแรง ป่งเด้อ ปงหยังรอหอยมันปากอ้าเหรอ บ่ต้องซิมบ่หอยปากอ้าพอ มือซิมอยู่ไหนคะ ซิมส่วนรสอยู่ไหนคะไม่ต้องซิม รู้จักฝีมือแล้วก็พอบ่ มันอ้าหรือยังล่ะ จังสิเอาผักหยุบใส่ โอ้มันยังไม่ได้ป่นคักเลย เข้มข้นหรือยังวะเนี่ย หอยเนี่ย คือน้ำใสแท้
น้ำมันไหล
น้ำใสๆน่ะ
แกงใส่หรอ
ไม่เอาตำใส่แล้วก็ข้าวเบื่อเสร็จ แล้วใส่ปลาแดกบรู
เอาน้ำมันออกอีกแล้วก็ย่าน้ำมันหลายโพดตักออก
เย็นน้ำนะคะเย็น
ตักออกแล้ว เออลายเท
เซลบอกว่า
เทออกข้างๆอ่ะไม่ต้อง
เซลส่วนซุมบอกว่า
มันมาถึงวิธี
เย็นน้ำออกแน่
แกงหอยแกงลายแล้วก็ต้มน้ำต้มอะไรวะต้มแกงแหละ
แกงหอยต้มหอย
สาดคุณนะ ถ่ายรูปแล้ว
บะ
ชึบ ชึบ
มันกำบัง
มีอะไรขึ้นมา
ยังบริซิมอีแม่เรา ใส่ปลาแดกตรวงหนึ่ง เซลส่วนซิม
น้ำคือหลาย
มันต้องปกติมันต้องมีน้ำยานางเนาะ มันนะ บางคนขยาย น้ำมันสีใสเข้มข้นนะ
เข้าไป เอาหลายๆ อ้าวพี่เป็นขนมไม่ใช่ อ้อมอันนี้
เมนูต่อไปเมนูอีหยังคะ มื้อนี้คือแกงหอย พรุ่งนี้น่าจะเป็น
เรากินผักไผ่นี่นะ ว่าจะของเพื่อน
อ๋อพรุ่ง
แค่นั้น เคยกินแต่ของอีสาน
เราไปซื้อน้ำยานางเลย อันนี้คือแกงแบบบ้านๆไทยบ้านนะคะ แกงหอย คนชิมกันแบบนี้ โอ้ ชิมรสชาติมันอาจไม่ถูกปากแล้วก็ปรุง
บ่ได้ใส่ชูรสเลย
และปรุงได้นะคะ ปรุงเพิ่มเติมได้ค่ะ มันยังเค็มเนาะ ถูกปากแล้วนะ อันนี้ก็เพิ่มปลาร้าไปหนึ่ง มันตัว ผงชูสักเหยาะหนึ่ง เอาตามรสชาติที่เราชอบเลยนะคะทุกคน เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงตามรสที่เราชอบเลยค่ะ แต่อันนี้จะชอบแบบ
เออนี่ใครแน่
บ้านๆ แต่นี่จะแนวแบบบ้านๆแบบว่า ไม่ค่อยเน้น ไม่ได้เน้นเมนูแบบขายค่ะ <laughs> กินในภายในครอบครัว แกงหอย
นี่เราก็บ่ใส่ตู้
พอมันสุกก็แม่บอกว่าเอาผักอีเลิศหยุบใส่เลย
ไม่ใส่เลย
ก็ใส่อันนั้นไว้แหละ หางไว้
สุกแล้วนะว่าหอย
มันอ้าเลย
อ่อน
ถ้ามันอ้าก็ต้องเอาผักอีเลิศหยุบใส่ จะเลยบอก
นี่ใช่ไหมนะ
เปิดด้วยยาหอยมันอ้า แต่มันก็ยังเป็นอ้าขักเลยล่ะ ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน เดี๋ยวนะแม่นะ เออใส่เครื่องเอาไว้ นี่รอให้หม้อเดือดอีกรอบนะคะ แล้วก็ค่อยเอาผักอีเลิศใส่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย และคลิปนี้คือ ฝาหอยมันอ้า เราก็เลยเอาผักอีเลิศใส่นะ อีเลิศก็ เรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปิดไฟค่ะ
เอา